สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลวิศรา สาอุด รหัส 025
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์ ทรัพย์มีเจริญ รหัส 032 ครับ
แนะนำ Input นะคะ สวิตช์ x 1แทนด้วย x 1สวิตช์ s 2แทนด้วย x 2สวิตช์ s 3แทนด้วย x 3และ Overload แทนด้วย x 0แนะนำ Output นะคะ k 1แทนด้วย y 1 k 2แทนด้วย y 2 h 1แทนด้วย y 3 h 2แทนด้วย y 4เมื่อกด x 2 reset y 1ขออภัยค่ะ set y 1และ set y 3 reset y 2และ reset y 4เมื่อกด x 3 set y 2และ set y 4 reset y 1และ reset y 3เมื่อเรากดสวิตช์ x 1หรือ x 1เพื่อเป็นการตัดวงจรทั้งหมด จะรีเซ็ตตั้งแต่ y 1 reset y 2 reset y 3และ reset y 4เช็ค overload เมื่อกด overload ก็จะรีเซ็ตทั้งหมดเลยตั้งแต่ y 1ถึง y 4ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ